ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่หมานะคะ พี่หมา พี่ไดโนเสาร์ พี่ควาย พี่ม้านะคะ พี่ช้างแมมมอส พี่ก็อตซิลล่านะคะ ควาย พี่ช้างแมมมอธของเรา พี่ม้าลาย พี่ก็อตซิลล่า โอ้โห พี่ก็อตซิลล่าของเรานะคะ สวยมากเลยค่ะน้องๆ พี่ช้างหูใหญ่ของเรา พี่ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ ทักทายน้องๆหน่อยค่ะ พี่ไดโนเสาร์ ว้าว สุนัข ตัวใหญ่ของเรา นี่ค่ะ ก็อตซิลล่า พี่ม้าลาย ช้าง ช้างแมมมอส แล้วก็พี่ควาย หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ